รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเชิญถุงยังชีพพระราชทาน มอบให้แก่นักเรียนโรงเรียนแม่ระเมิงอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะ
นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานพิธีรับมอบถุงยังชีพพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ หอประชุมโรงเรียนแม่ระเมิง อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก โดยประกอบพิธี เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมนำหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดตากในอำเภอท่าสองยาง เชิญถุงพระราชทาน มอบให้แก่นักเรียนจำนวน 200 ชุด ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงห่วงใยเด็กและเยาวชนที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส 2019 ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานถุงยังชีพ แก่นักเรียน เพื่อให้เด็กนักเรียนในถิ่นทุรกันดารได้รับโอกาสในการพัฒนาความรู้ ทักษะทางวิชาการ และการงานอาชีพตลอดจน การพัฒนาทางด้านโภชนาการและสุขภาพอนามัยอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนแม่ระเมิงตั้งอยู่บ้านแม่ระเมิงหมู่ที่ 8 ตำบลแม่สอง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก เป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันมีนายสมศักดิ์วุฒิสัตย์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 82 คนและมีนักเรียนเข้าเล่าเรียนศึกษาจำนวน 1,342 คน